นะฮะ双重เนี่ย ความหมายคือภาษาอังกฤษแปลว่า double weight คนจะชอบเข้าใจว่า双重คือการ คือการไปเรียกว่าอะไรนะทิ้งน้ำหนักสองขาให้ไม่ต้องเท่ากันให้มันเกิดการแบ่งแยกYinYangมันไม่เกี่ยวอะไรกับขาเลยครับ จริงๆมันคือแรงของทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือสมมติคนนี้มาแข็ง ผมแข็งกลับนี่คือ ผิดคือ双重คือถ้าเขาแข็ง นะครับหลักหลักสำคัญคือผมต้องอ่อนเขาเป็นหยางผมต้องเป็นหยินมันถึงจะเกิด balance จากนั้นเกิด balance แล้วมันถึงจะออก นะครับ โอเคคราวนี้ ในเงื่อนไขใหม่ถ้าอีกฝ่ายมาแล้วเขาเป็นอ่อนนะครับมาเป็นอ่อนเป็นอ่อนเงี้ยอ่อนอย่างนี้เลย ต้องทำยังไง เราก็ต้องแปลสภาพเขาให้เป็นหยางให้ได้โดยการ ที่ตัวเราอ่อนกว่า แล้วก็ผสม ประมาณนั้น